โอ้ย
มาแล้วครับรถ Toyota Hilux Revo นะครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ 4 wheel นะครับ ตอนเดียวนะครับ เอาฟักทองร่วงนะครับ ขึ้นมานะครับ โอ้โห สุดยอดครับ รถก็แรง คนขับก็มันนะครับคันนี้นะครับ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องตาดูดาวเท้าติดดิน Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูถนนที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บนดอยนะครับ ซึ่งถนนหน้าฝนนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถนนจะเละหน่อยนะครับ ซึ่งรถถ้าไม่ใช่ 4 wheel นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ ยังไม่พอต้องเป็นดอกยางด้วยนะครับ ดอกยางต้องมีดอกยางนะครับ ไม่มีดอกยางตัวนี้ก็ขึ้นยากนะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือรถผมนะครับที่ขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมปั่นมาแล้วหลายรอบนะครับ ขึ้นไม่ก็เลยไปดูถนนปลายทางอีกทีว่าจะสามารถที่จะไปได้นะครับ อันนี้คือความจริงนะฮะถนนบนดอยอมก๋อยที่ใช้คมนาคมขนส่งนะครับ พึ่งผักผลไม้ต่างๆที่จะออกในฤดูฝนก็จะมีปัญหา
พ่อไอ้กีมามีโอกาส
หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับในรถที่ขึ้นมาสายนี้นะครับ ซึ่งเจ้าถิ่นเขาจะมี
ตัวนี้ก่อน
เทคนิคต่างๆนะครับ ไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรถรีโวอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับเขาจะมีทางหนีทีไล่นะครับ ซึ่งจะไปขอบๆนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับตอนนี้นะครับ แต่เขาก็มีนะครับ มีเทคนิคต่างๆนะครับ ต่อเป็น 4 wheel นะครับ ย้ำนะครับ ขึ้นถนนบนดอยอมก๋อยนะครับ ที่ลำบากหน่อยต้องเป็น 4 wheel นะครับนี่ไหมดอกยางต้องดีนะครับ ดอกยางต้องดี ที่สำคัญต้องชำนาญทางด้วยนะครับก่อนขึ้นไปต้องถามในพื้นที่ด้วยนะครับว่าเป็นไงบ้างนี่ครับนี่นะครับ เอาแล้วครับนะครับ นี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ๋อได้แล้วครับน่ะด่านแรกนะครับ ซึ่งต่อไปผมจะพาไปดูนะครับ ในพื้นที่ที่มีการขนส่งผลิตของเกษตรกร อันนี้ของบ้านห้วยโค้งนะครับอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับอีซูซุครับนี่ครับ ขนของนะครับ ขนฟักทองนะครับฟักทองฟักทองคางคกนะครับ ก็จะลำบากนะฮะนี่เสียงดังนะครับรถคันนี้นะครับ ก็ต้องใช้แรงนะครับ เอาต่อไปเรามาดูนะครับ เรามาดูโค้งที่2นะครับ โค้งที่2นะครับของวันนี้นะครับซึ่งต้องขนฟักทองนะฮะเห็นไหมครับ เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ โอเคโค้ง2ผ่านไปนะครับ อันนี้เป็นรถอีซูซุนะครับ ซึ่งอ๋อก็จะมีนะครับ มีทางดินดำนะครับ ตัวนี้ก็ฟรีบ่อยนะครับ รถที่มาแถวนี้ก็จะฟรีบ่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโค้งที่2ครับก็คือ Hilux Tiger นะครับ เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ได้ส่งมานะครับครับ นี่ โอเค โอเคมากนะครับ เป็นไทเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮลักซ์ไทเกอร์นะครับ ซึ่งถนนตรงนี้นะครับ ก็จะลำบากหน่อย ซึ่งมีสามโค้งหลักๆนะฮะ ก่อนจะถึงหมู่บ้านนะครับ ครับ เรามาดูโค้งสุดท้ายนะครับ เอาละครับ โค้งสุดท้ายตัวนี้เป็นของรถอีซูซุนะครับ อีซูซุนะครับ โฟร์วีลนะครับ เอา มาแล้วครับ ผ่านได้ไหม ได้ครับ โอเค โอเคนะครับ อันนี้ต่อไปเรามาดูนะครับ รถโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะครับ มาแล้วครับ
โอ้ย เบรกแล้ว
มาแล้วครับ ได้ส่งมาอย่างเร็วนะครับ นี่ ฟักทองร่วงไปเมื่อกี้หนึ่งลูกนะครับ เอาละครับ ฟักทองร่วงอีกแล้วนะครับ นี่ มาแล้วครับ ไปได้ด้วยดี โอเคนะครับ ถนนเส้นนี้นี่ผ่านไปแน่นอนแล้วครับ ได้สามโค้งนะครับ ขอบคุณ